เก็บขึ้นมาทำไมแค่เงินบาทเดียวจะไปทำอะไรได้
ใช่ ฉันก็เห็นเธอเอาเงินมาโรงเรียนตั้งเยอะ แค่เนี้ยไม่ต้องไปสนใจหรอก งั้นกลับบ้านกันเถอะ
อืม นี่ต้นกล้า
อ้าวหนูเล็ก
เธอไปไหนมา
ฉันเอาขนมไปฝากขายที่สหกรณ์มาน่ะ
ทำไมมาขายทุกวันเลยเงินไม่พอใช้หรอ
พอสิเหลือด้วยซ้ำไป
ออมเงินเหรอ ทำยังไงล่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เงินที่เราขายได้เราจะแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกจะเป็นทุนในการทำขนมครั้งต่อไป ส่วนที่2จะเป็นส่วนที่เราเก็บออม และส่วนที่3เป็นส่วนค่าใช้จ่ายในสิ่งที่ฉันอยากได้ต่อน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะงงแล้วนะ ทำไมถึงมีขั้นตอนมากมายขนาดนี้ แล้วอย่างฉันเนี่ยจะทำได้ไหมล่ะ
ก็ต้องได้แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่เอาไว้วันหลังนะฉันจะสอนวิธีให้เธอเอง แต่วันนี้คงไม่ทันแล้วล่ะแม่ฉันก็มารับแล้วอะ
อ้าวเหรอ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว ส่งขนมเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วล่ะอ่ะนี่ฉันทำมาเผื่อเธอด้วยนะ
ขอบคุณมากนะ ขนมที่เธอทำอร่อยมากเลยฉันซื้อกินทุกวันเลยนะ
เมื่อวานได้บันทึกรายรับรายจ่ายของตัวเองไหมขอดูหน่อยสิ
อ่ะ เหลือเงินด้วยนะ
โหเธอเอาเงินมาโรงเรียนวันละ150 บาทเลยเหรอทำไมเอามาเยอะจัง
ก็ไม่เยอะนะ บางทีก็ไม่พอใช้ด้วยซ้ำ ก็มันเจอแต่สมุดโน้ตน่ารักน่ารัก ที่บ้านน่ะมีเยอะเลย ไว้เธอมาเที่ยวบ้านฉันนะฉันจะเอาให้ดู
เอาอย่างนี้ฉันจะเล่าเรื่องของฉันให้ฟังก่อนละกัน ฉันได้เงินมาโรงเรียนวันละ40 บาท ทุกเช้าฉันจะกินข้าวจากที่บ้านมาและเตรียมขวดน้ำมาเติมน้ำที่โรงเรียน พอตอนกลางวันก็กินข้าวที่โรงเรียนเหมือนกัน บางวันก็กินน้ำหวาน กินขนมบ้าง หรือบางวันก็เอาเงินที่เหลือไปฝากไว้กับธนาคารโรงเรียนด้วยนะ
งั้นถ้าเวลาเธอเจอของที่เธออยากได้ล่ะ40 บาทจะพอเหรอ
เอาเงินที่ฉันไปฝากไว้กับธนาคารโรงเรียนมาซื้อ
งั้นต้องใช้เวลานานมากแน่ๆเลย จะทันซื้อเหรอ
เราก็ต้องอดทน บางทีกว่าจะได้เงินครบ ก็อาจจะไม่อยากได้ของนั้นแล้วก็ได้ แม่เคยเล่าให้ฉันฟังว่าในหลวงก็ต้องเก็บเงินออมเหมือนกัน ตอนนั้นพระองค์ทรงอยากได้จักรยานแต่สมเด็จย่าก็ไม่ได้ซื้อให้ทันที แต่ให้พระองค์นั้นเก็บออมเงินด้วยพระองค์เอง แต่สมเด็จย่าจะช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ที่เหลือ ขนาดในหลวงยังทำได้เลย เราก็ต้องทำได้สิ เอาอย่างนี้ถือว่าเป็นเกมก็แล้วกัน ทุกวันคาบที่สี่เธอจะต้องเอาเงิน30 ถึง 50 บาทมาฝากที่ธนาคารโรงเรียนนะ
แล้วฉันจะทำได้ไหมเนี่ย
ขอดูหน่อยสิเธอออมเงินได้เท่าไหร่แล้ว
เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลยใช่ไหมะ
เห็นไหมล่ะ ถ้าเธอตั้งใจทำต้องทำได้อยู่แล้ว ว่าแต่เธอทำยังไงถึงมีเงินเก็บมากขึ้นขนาดนี้ เหมือนเป็นคนละคนเลยนะเนี่ย
นี่ชมใช่ปะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันก็แค่หักเงินที่จะออมออกก่อน เหลือเท่าไหร่ก็ต้องใช้เท่านั้น เธอรู้ไหมฉันต้องอดทนให้มาก ก็มีแต่สมุดโน้ตน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนี่ แต่ฉันว่านะ ฉันก็น่าจะลดรายจ่ายให้เหลือกับที่เธอใช้นะต้นกล้า
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก เพียงแต่เธอรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เป็น want หรือ need
อะไรคือวอนอะไรคือนิด เธอทำฉันงงอีกแล้วนะต้นกล้า
ก่อนที่เธอจะซื้ออะไรให้คิดก่อนว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เธอต้องการหรือว่าเป็นสิ่งที่เธอจำเป็น ถ้าเป็นสิ่งที่เธอต้องการเธอสามารถลดค่าใช้จ่ายส่วนนั้นลงได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เธอจำเป็นเธอสามารถซื้อสิ่งของนั้นได้ แต่ก่อนซื้ออะไรเธอก็ต้องคิดก่อนอยู่ดีนั่นแหละ
แล้วแบบนี้จะทำได้ไหมเนี่ย เธอมีเคล็ดลับอะไรบอกอีกไหมเนี่ย
เธอก็ต้องตั้งเป้าหมายในการออมของเธอสิ
เป้าหมายการออมเงินเหรอ
ใช่ เป้าหมายในการออมเงิน รู้ไหมเป้าหมายของฉันคือเตาอบเครื่องใหม่ ฉันกับแม่ชอบทำขนมมากๆ เตาอบตอนนี้ที่บ้านก็เก่ามากแล้ว แล้วก็อบขนมได้ครั้งละไม่มาก ฉันเลยตั้งใจเก็บออมเงินให้มากเพื่อซื้อเตาอบเครื่องใหม่น่ะ
แล้วฉันล่ะจะตั้งเป้าหมายไว้ยังไงดี
เธอไม่ต้องเครียดหรอก วันเสาร์อาทิตย์นี้เธอก็ลองไปตั้งเป้าหมายของตัวเองดู แล้วเรามาแข่งกันว่าใครจะถึงเป้าหมายก่อนกัน
เฮ้ย ดีใจจังที่ได้รู้จักเธอ งั้นขอหอมแก้มทีดิ
เธอก็ต้องตั้งใจออมเงินและบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นประจำ ฉันก็บอกเธอได้แต่วิธีการนี้แหละ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวของเธอเองนะ
เข้าใจแล้วแหละ
อ้าวหนูเล็ก เร็วเข้ามาฝากเงินกัน
รอแป๊บนึงดิจะรีบไปไหน
เพื่อนๆเองก็สามารถมีเงินออมได้เหมือนกันนะคะ
1. เพียงแค่ตั้งเป้าหมายให้มีความชัดเจน วัดผลได้ ทำสำเร็จให้ได้ เป็นไปได้ และมีระยะเวลากำหนดไว้อย่างชัดเจนค่ะ
หักเงินที่เพื่อนๆได้มาในแต่ละวัน เก็บไว้เป็นเงินออม และเพื่อนๆจะเหลือเท่าไหร่จึงจะนำมาใช้จ่ายกัน
3. ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าจะเก็บเงินส่วนที่ออมไว้ได้หรือเปล่า ก็นำมาฝากธนาคารโรงเรียนสิคะ เพื่ออนาคตการเงินที่ดีของเพื่อนๆต้องเริ่มจากการออมค่ะ
ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถออมเงินได้สำเร็จคือ รายรับลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย เพื่อนๆอย่าลืมตั้งเป้าหมายในการออมเงินและทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จด้วยนะคะ
เราพนักงานโรงเรียนธนาคาร ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนสานฝันและเก็บออมเงินให้สำเร็จให้ได้นะคะ